สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจาก Broker ATFX นะคะ ประจำวันที่ 12 กันยายน 2567 ค่ะ ก็เมื่อวานนะคะก็มีการประกาศตัวเลข CPI เนาะถ้าใครเทรดข่าวตามมิ้วนะ จริงๆก็ชน TP ตามที่ตั้งไว้นะคะ ก็เป็นไม้ถั่วทั้งหมดนะคะ เพราะว่าช่วงแรกนี่ก็มีการเปิดออเดอร์ buy แล้วก็ติดออเดอร์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวของข่าว CPI นะคะ CPI รายปีค่ะออกมาตามคาดเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ 2.5 จริงๆก็ถือว่าเงินเฟ้อลดลงแล้วนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งค่ะที่ค่อนข้างสำคัญก็คือ Core CPI ที่ประกาศ month on month นะคะ เป็นเทียบรายเดือนเนาะ ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะ 0.3% นะคะ เพิ่มมากกว่าที่คาดการณ์แล้วก็เพิ่มมากกว่าตัวเลขก่อนหน้าด้วยนะคะ ก็ส่งผลให้สภาวะตลาดเนี่ยผันผวนเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานนะคะ สัญญาทองคำน้ำมันสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดลบเมื่อวานนะคะ ก็หลังจากเปิดเผยตัวเลขเนาะ แล้วก็จริงๆมันสูงเกินคาดก็แค่ค่าเดียวนะคะ ก็คือ Core CPI รายเดือนนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ย ลดความหวังนะคะที่ว่าธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5 ในการประชุมสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือประชุมวันที่ 18 เนาะก็พอประกาศเงินเฟ้อออกมาสูงกว่าคาดนะคะ นักลงทุนก็เลย หมดหวังกันเลยนะคะ <laughs> ที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดทองคำยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการปรับตัวขึ้นของอัตราตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะ โดยดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก6สกุลในตะกร้าเงินนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักก็คือ Dollar Index เนาะ Dollar Index เนี่ยเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะ แตะ 101.684 เลยค่ะ ก็คือประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อปุ๊บพุ่งทันทีนะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นแตะระดับ 3.663% เมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ นักลงทุนเนี่ยจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI นะคะ และตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะคะ ก็ประกาศวันนี้นะคะ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางเงินเฟ้อแล้วก็ตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะ ว่าตัวเลขจะออกมาดีหรือเปล่านะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะสำหรับ ข่าวน้ำมันนะคะ สัญญาณน้ำมันดิบเวสเท็กซัสหรือว่า WTI เนี่ยตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากมีรายงานว่าบริษัทพลังงานหลายแห่งได้ระงับการผลิตที่แท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งของสหรัฐนะคะ เนื่องจากพายุเฮอริเคนฟรานซิสนะคะกำลังพัดขึ้นฝั่งในรัฐลุยเซียนา จริงๆตัวพายุเนี่ยก็อ่านข่าวประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ ตอนนี้ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้สำนักงานนิรภัยและการบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมของสหรัฐ ของรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยเขาระบุว่า 39% ของการผลิตน้ำมันดิบในอ่าวเม็กซิโกนะคะ ตอนนี้ถูกระงับแล้วนะ แล้วก็เริ่มอพยพกันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้การผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวเนี่ย 49% ก็ถูกระงับด้วยนะคะ เพราะว่าพายุเฮอริเคนฟรานซิสนะคะ และเมื่อวานนะคะ ตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็มีการประกาศสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะคะ EIA เนี่ยก็เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น 833,000 บาร์เรลนะคะ แตะระดับ 419.1 ล้านบาร์เรลนะคะ ก็สต็อกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ <coughs> เทียบกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ก็คาดการว่าเพิ่มขึ้นที่ 900,000 นะคะ แต่ว่าเพิ่มจริงๆเนี่ย800,000 กว่าเนาะ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิงรัฐโอฮาโอมานะคะ ก็เป็นจุดส่งมอบสัญญาณน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐเนี่ยก็ลดลงที่ 1.7 ล้านบาร์เรลนะคะ ส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินนะคะ เพิ่มขึ้น 2.3 นะคะ แล้วก็จริงๆนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงนะ แต่จริงๆตัวสต็อกเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กระทบกับราคาน้ำมันเนาะ ส่วนตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะตัวดาวโจนส์เองนะคะ ก็เมื่อวานปิดบวกนะคะ เพราะว่าได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ก็ช่วยบดบังปัจจัยลบจากดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ก็คือ CPI เนี่ยตัวเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นไม่ลงนะคะ เพราะว่าได้แรงหนุนมานะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็เกี่ยวกับการดีเบตนะคะ ดีเบตของคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็กระตุ้นตลาดหุ้นใช้ได้เลยนะคะ ก็เป็นแรงหนุนให้ด้วยนะคะ <coughs> ส่วนข่าวที่ต้องติดตามวันนี้นะคะ ตอน 19:15 นะคะ จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของสถาบันเงินนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดของทางฝั่งยูโรค่ะ ทุ่ม 15 นะคะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าตัวธนาคารกลางของยุโรปนะคะ หรือว่า <coughs> ECB เนี่ยเขาน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ 3.65% นะคะ ซึ่งตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ 4.25% นะคะ ก็คาดว่าน่าจะลดอยู่ประมาณ 0.5 หรือเปล่าเอ่ย 0 จุด เอ๊ะ ดิฟกันเท่าไหร่นะ 35 กับ 25 6 6 นะคะ 0.60 นะคะ 0.60 เนาะ คาดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ อันนี้จะเป็นรายสัปดาห์เนาะ ประกาศ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ หรือว่า PPI เนี่ยก็ประกาศเวลาเดียวกันเนาะ แล้วก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของธนาคารยุโรปด้วยนะคะ ตอน 1 ทุ่ม 45 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางเทคนิคกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่เทรดทองกับมิวเนาะ อันนี้คือโชว์ออเดอร์ให้ดูนะคะ เมื่อวานเนี่ยเข้า buy มี buy limit กับ buy stop นะคะ ขึ้นไปเกี่ยวข้างบนแล้วก็ติด buy ข้างล่างนะคะ สุดท้ายมิวก็เลยเปิดไม้สุดท้ายไม้ที่3นะคะ ถัวขึ้นมาเพิ่มหลอตนะคะ 0.2 นะคะ ก็เลยปิดบวกขึ้นมาได้ เมื่อวานบวกอยู่ที่ 113.50 เหรียญนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็เป็นการสอนวิธี <coughs> การแก้เกมด้วยนะคะ ในกรณีที่เราเทรดผิดทาง สำหรับกรอบการเล่นทองคำวันนี้นะคะ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่เนี่ย มิวก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่าตัวทองคำเองเนี่ยอาจจะไม่มีแรงมากพอที่จะทำ new high เนาะ เพราะว่าแต่ high แถวนี้ก็ เบรกไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาอาจจะมีแรงตอนช่วงเลือกตั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่กรอบการเล่นสำหรับวันนี้สั้นๆนะคะ มิวก็ให้กรอบ <coughs> แนวรับนะคะ รับแรกนะคะ ก็ให้โซนแถวนี้แล้วกันเนาะ อยู่ที่ประมาณ 2,500 2508 นะคะ จริงๆแนวนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่วันนี้ก็เล็กๆขยับขึ้นมานิดหน่อย 2511 นะคะ แล้วก็รับล่างเลยเนี่ยก็จะให้อยู่ที่ 2501 แนะนำว่าถ้าแตะ 3 แนวนี้นะคะ ถ้าอยากเข้าบายก็ยังได้อยู่นะคะ ส่วนเป้าหมายราคานะคะ สั้นๆเลยมิวให้ที่ 2,526 นะคะ แต่แถวเนี้ยโซนแถวเนี้ยมิวคิดว่าน่าจะผ่านไปได้เนาะ ถ้าพุ่งขึ้นได้เนี่ยก็น่าจะถึงนะ 2526 แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนเลย ก็คือจะเป็น all time high ที่เขาเคยสร้างไว้นะคะ ประมาณ 2530 โดยประมาณเนาะ กรอบทองคำวันนี้ก็เล่นในแนวประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็มีประกาศข่าวแล้ว วันนี้คาดว่าน่าจะวิ่งไม่เยอะนะคะ ปกติทองคำเนี่ย อย่างเมื่อวานที่มีข่าวเนี่ยก็วิ่งสวิงไปอยู่ที่ประมาณ 27 เหรียญโดยประมาณเนาะ ก็วันนี้ก็น่าจะวิ่งโซนๆประมาณนี้ค่ะ ถ้าแตะตรงนี้ได้พุ่งขึ้นไปก็ประมาณนะคะ22 เหรียญเนาะ วงสวิงน่าจะไม่กว้างนะคะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็น Dollar Index นะคะ เมื่อวานเนี่ยประกาศข่าวปุ๊บก็พุ่งขึ้นไปเลยนะคะ วันนี้ก็คือถ้าใครอยากจะเทรด Dollar Index นะ ก็รอแถวนี้แหละค่ะ ตรงจุดเนี้ย ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้า <coughs> ไม่มีแท่งเทียนที่เบรกจงหลุดลงไปนะคะ ก็สามารถเข้าช้อนซื้อได้นะ ส่วนเป้านะคะ เป้าเดี๋ยวเรามาดู time frame ใหญ่กัน เป้าใกล้สุดนะคะ ก็คือ high ของเมื่อวานหรือเปล่า high ของเมื่อวานก่อน เมื่อวานนะ อันนี้ไม่ถือว่าเป้าแล้วกัน ถ้า buy แถวนี้เนาะ อีกโซนหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างไกลหน่อยเนาะ ก็จะอยู่ที่ 102.47 นะคะ <coughs> สำหรับเมื่อวานที่ใครเข้า buy นะคะ สวนขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะปล่อยออเดอร์ไหลได้นะ ไม่ว่าเขายังมีแรงขึ้นต่ออยู่นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีออเดอร์ buy เนี่ย รอเบรกนะคะ รอเบรกแนวนี้ก่อน 101.80 นะคะ ถ้าไม่เบรกแล้วก็ sideway อยู่แถวนี้ไม่แนะนำให้เข้าออเดอร์นะคะ เพราะว่าทรงกราฟมันไม่สวยละเนาะ แต่หาจุดสวยๆเข้าค่ะ ส่วน US 30 ค่ะ US 30 เนี่ยเป็น Dowjones เนาะ ก็เมื่อวานก็พุ่งไปเลยนะคะ แนวที่ให้ก็โซนแรกก็โซนนี้ก่อน ถ้าเบรกได้นะคะ โซนต่อมาก็เป็นโซนประมาณนี้ ที่มิวให้ทีๆสั้นๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกรอบในการเล่นรายวันนะคะ ถ้าใคร buy อยู่นะคะ ยังไม่ปิดนะคะ ก็รอ TP แถวนี้ได้นะคะ 49,000 40,999 นะคะ แต่ถ้าสมมติใครจะเข้า buy ตอนนี้ก็ยังดูทรงไม่สวยนะ อาจจะรอเขาเบรกแล้วก็ย่อลงมาแตะนะคะ คือเบรกขึ้นไปก่อน แล้วก็ย่อลงมาแตะ เนี่ยเราค่อยเข้า buy อีกรอบนะคะ แล้วก็เขาขึ้นมา รอให้เป็นทรงเนี้ย จังหวะเข้าจะสวยกว่านะคะจะรอจังหวะ pull back นะ ตรงนี้คือ break out นี่คือเข้าแล้วไม่สวยละ ส่วน WTI ค่ะ ที่แนวโน้มส่วนใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะเดี๋ยวมิวลบเส้นก่อน ขออนุญาตซูมเนาะ เมื่อวานนะคะ ก็มีแท่งกับตัวโซนนี้นะ ถ้าเราย่อกราฟลงไปดูเนี่ย โซนแถวเนี้ยที่เขาเกิด pattern แท่งเทียนนะคะ ก็เป็นแนวรับสำคัญด้วยนะคะ 65.09 นะคะ เนี่ย <coughs> ถ้าวันนี้นะคะ ปิดเขียวได้อีกแท่งเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าราคาน้ำมัน WTI จะกลับตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีเนาะว่าจะได้ไม่ได้ ก็ถ้าเบรกโซนแนวนี้ขึ้นไปนะคะ โซนเล็กๆตรงนี้แหละ วันนี้นะ ถ้าใครอยากจะเข้า buy ตามตรงนี้ได้นะคะ 67.08 ที่เข้า buy ตามได้เนี่ย เพราะว่าถ้าเราดูทรงกราฟใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้ามันผิดทางเนี่ย SL สั้นๆนะคะ SL ที่ low นี้เลย แต่ถ้ามันถูกทางเนี่ย ทุกท่านสามารถกินคำยาวคำโตได้เลยนะ TP ที่เหมาะสมเนาะ อาจจะได้ถึงที่ 71.5 เลยนะคะ ถือยาวมากๆ น่าจะ 2-3 วันได้เลยเนาะ แล้วก็ SL ก็สั้นกว่า แล้วก็เป็นจุดการเข้า buy ที่ค่อนข้างคุ้มนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเอาแค่แนวรายวันนะคะ ก็ถ้า buy จริงๆ ถ้าเขาเบรกก็ buy ตามก็ได้นะคะ buy ก็ TP รายวันก็จะอยู่ที่ 68.27 ค่ะ โดยรวมนะคะ วิเคราะห์กราฟแล้วก็ข่าวจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้จะมีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ